เอาพูด
สวัสดีครับ วันนี้เราก็ใช้ใน A B C ตัวนี้เลยสีขาวที่เหลือหนึ่งสองสามเราใช้ในนี้ก่อนสีขาวเริ่มเลย
Go over the alphabet one more time. A B C
จะใช้อะไร
D
ถ้าเป็น
คุณก็พูดไปด้วยสิตัวอะไรน่ะ
ในนี้
H
จะใช้ในนี้
I J K L M
<coughs> เอาให้คุณตาถ่ายให้จำยังเห็นรูปมันก็พอละ
O
เอาภูมิถ่ายให้ให้คุณหน่อย
ใช่เลย
เอาคุณคุณทำไมไม่เห็นพูดอะไรเลยลูก
ในหน้าสี่
ภูมิ
U
สวัสดีครับ
V
ผม
W
หมดหรือยังครับ
X
ไม่หมด
เอาจะเอาอะไรอีก
ไม่ใช่อันนี้ในทีมสีน้ำเงินกับสีแดงไปตอบได้บ้างทีมสีน้ำเงินทีมสีน้ำเงิน
เอาฟังคุณดิ
ตอบได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไปเร็วไปฟังกูดิเร็ว
เออเอาเอาเอาปิดบ้าง